ครูใหญ่พูดถึงที่ว่าเราเป็นเรามาทำงานให้กับ แม่ไกอาใช่ไหมคะ เออแล้วก็มีสารไกอาไหลๆออกมา ค่ะ ขออนุญาต พูดเลยนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โลกเอ่อกำลังเคลื่อนตัวสู่มิติที่ห้านะคะ ความมืดจะหายไป ทุกคนบนโลกมิติห้าจะเป็นความรัก ความรักคือทั้งหมดของมิตินี้ โลกนี้ก็คือการสั่นสะเทือนของความรัก และทุกเซลล์ของร่างกายบนโลกของเราก็คือความรัก เมื่อเราเทความรู้สึกของความเกลียดชัง ความโลภ ความโกรธ ความเศร้า ความกลัวออกไป โดยไม่ยึดติด ความมืดมิดก็จะหายไปด้วย เมื่อเราสั่นสะเทือนด้วยความรัก โลกก็จะมีความรู้สึกถึงความรัก ความสุข สั่นสะเทือนด้วยความถี่สูงมาก ภารกิจของพวกเราก็คือการแบ่งปันความรักให้กับทุกคนที่เป็นเรา เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราและโลกกำลังสั่นสะเทือนไปสู่มิติที่ห้า ภารกิจทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ก็คือความรักตัวเอง กลับเข้ามาดูใจตนเอง และพร้อมจะรักและให้อภัย เพราะความรักที่แท้จริงจะเป็นพลังผลักดันให้ผ่านอุปสรรค ปัญหา ความอดทน เปิดโอกาสให้การเติบโตอย่างมั่นคง ความรักอันบริสุทธิ์ จะเป็นความรัก จะเป็นนิรันดร์นะคะ แล้วก็การตื่นขึ้นของเราเนี่ย เราจะตระหนักว่าเราสร้างความเป็นจริงของเราผ่านพลังงานที่เป็นสติปัญญา สิ่งที่เราพูดคิดรู้สึกสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ เปลี่ยนความคิดของเราได้ สิ่งที่เราพูดเซลล์ในร่างกายของเรา เขาจะฟังคำพูดของเรา ทั้งคำพูดความคิด เพราะว่าเป็นพลังงาน ให้เราเชื่อในสัญชาตญาณของเรา เมื่อ ทำไปตามนั้นก็จะเป็นจริงเหมือนกับ เสกคาถาที่มีมนต์ขลังจริงๆ เราจะไม่ยอมให้อะไรมาสั่นคลอน ความเชื่อมั่น ความศรัทธาในตัวเราเอง เราจะไม่ปล่อยให้ความวิตก ความกังวล ความกลัวเติบโตขึ้น เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในสิ่งที่เรากระทำนะคะ แล้วเขาบอกว่าจิตบริสุทธิ์ที่เข้าใจและรู้จักกับอารมณ์ต่างๆ จะสามารถ เอ่อ รับสารที่ถูกส่งมาได้ถูกต้อง เพราะสามารถแยกแยะสิ่งต่างๆออกจากกันง่าย ซึ่งเอ่อในความปรุงแต่งที่มีอยู่นั้นจะมีความจริงอยู่ ในนั้นเสมอ อยู่กับโลกก็ไม่หลงโลก ท่องจักรวาลก็ไม่หลงทางในจักรวาล เพียงแค่เราเป็นหลักให้ตัวเราเองได้อย่างมั่นคง เชื่อมั่นในความเป็นเราไว้ได้อยู่เสมอๆ การปรุงแต่งต่างๆที่ไม่ใช่เราก็จะไม่มีผลต่อเรา มีเพียงความจริงที่มีอยู่กับเราเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ